งานนี้บอกเลยละค่ะว่าไม่เคยเสียชื่อของเป๊กสัณณ์ชัย ควักกระเป๋านับสิบล้านเพื่อธัญญ่าลูกสาวเป็นของขวัญค่ะ บอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆนะคะสำหรับครอบครัวของธัญญ่าธัญญาเลศนักแสดงพิธีกรสาวที่สามีเองเนี่ยก็เปย์มากๆเลยละค่ะ ล่าสุดทางด้านของเป๊กเองได้ให้เงินเป็นของขวัญเนื่องในวันปีใหม่และวันตรุษจีน มูลค่าตัวเงินนั้นคือแปดหลักกันเลยค่ะ ล่าสุดเป๊กเองยังคงเปย์ภรรยาอีกซึ่งทราบมาว่าภรรยาอย่างธัญญาเองกังวลกับเรื่องที่ไปลงทุนทำสตูดิโอบ้านเชอร์มินนะคะ หลังจากทางด้านสามีเองปิดจ็อบให้แบบสดๆกันไปเลย ทางด้านลูกสาวอย่างน้องลียาและลียาคุณพ่อก็ยังทุ่มทุนอีกหลายสิบล้านในการเนรมิตโครงการ เพชรโวลบาย เอส พาร์ค ซึ่ง community นี้ก็เป็น community สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในใจกลางรังสิตบนพื้นที่กว่าเก้าไร่บอกเลยว่าสายเปย์สุดๆไปเลยล่ะค่ะ